Så det
สวัสดีค่ะพบกับ สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ จะกินจะมากินทุเรียนโชว์ทุกคนค่ะ
Å, herregud.
<laughs> เปิดยากโหฮาลีวูดปะนะ <laughs> เปิดยาก
Det var ikke så lett.
ไหน ทำให้ดูนะคะเปิดยากนิดนึงค่ะเพราะว่า กล่องนี้สามร้อยสามร้อยสิบเอ็ด สามร้อยสิบเอ็ด สามร้อยสิบเอ็ดสิบเอ็ดโคนอะไรเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วจะมากินทุเรียนโชว์นะคะเพิ่งกินข้าวกันเสร็จไปเมื่อกี้นี่นะคะ โอเคนะ อยากมีเยอะกว่านี้อยู่ค่ะแต่มันไม่มีค่ะ ก็ซื้อประหยัดประหยัดหน่อยก็แล้วกันนะคะ แล้วมันก็หาซื้อยากอย่างที่บอกนะคะ อยากได้มาแบบ แบบเต็มตรงนี้แล้วก็กินให้ทุกคนดู เอาโชว์ทุกคนก่อนนะ อย่างมากก็กินสองชิ้นเลยแหละค่ะประมาณ แฟนนะชอบกินนะนี่ว่าเห็ดอะเชอรี่ ว่าเห็ดอะ
Moredler.
ค่ะ
Moredler. Moredler.
มูมูแลนด์
Moredler, ja.
มูแลนด์เฮ้ย เห็นไหมคะเขาชอบกินอันนี้ค่ะ ของนอร์เวย์หรือเปล่าไม่รู้ ฟานอร์แก
Mm.
ของนอร์เวย์ค่ะโอ้แล้วมีอยู่ละใบสตรอเบอรี่อยู่ละใบ เป็นดีมันแพงค่ะแล้วก็ยังไม่ <laughs> ทุเรียนแพงกว่ายังซื้อเนาะแต่มันเพิ่งออกใหม่มา กล่องหนึ่งห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบเก้าหกสิบ ไทยรัฐรอแป๊บหนึ่งก่อนเพราะว่ามีหลายอย่างกินอยู่ว่าจะปอกอ่า แตงโมกินตลาก็มานะคะแตงโมไทยรัฐไม่ใช่แตงโมกินตลาเห็นไหมคะ เดี๋ยวไปดูนาฬิกาก่อนว่า อ่า ไทยรัฐจะไม่อัดนานนะคะจะทำเดี๋ยวคุยไปคุยมานานอีกไทยรัฐนะ ตอนนี้ Fem fem minutterสี่ for mig.
Mm.
Bitte fem minutterสี่ for mig. Jeg vil ikke snakke mye.
Fem minutter. Mm. Mm. Ja.
ไม่อยากจะพูดนาน ถ้าพูดไปพูดมาก็เพลินเนาะคุยกับทุกคนใช่ไหมคะ แต่ก็ชอบ โม้นะคะ คุยไปเรื่อย เห็นผู้บ่าวนี่เห็นไทยรัฐบ้างแล้วจะกินโชว์ไม่ใช่อะไร อย่างอื่น โชว์ก็โชว์ชิ้นเดียวนี่แหละค่ะกินโชว์เนาะ โอ้ย เอาชิ้นนี้ก็แล้วกันเนาะ <laughs> โอ้ย โหพอดีเลยนะดูนะ โหสวยแต่ชิ้นนี้ถ้าชอบมันสุกนิดนึงเนี่ยกล่องนี้ถ้าเลือกที่สุกที่สุดแล้วมันจะมีกล่องครั้งก่อนที่ซื้อมามันจะ แข็งหน่อยๆเนาะถ้าที่ชอบให้มันเนื้อนิ่มมันจะได้กินถึงรสทุเรียนคิดว่า อันนี้โอเค <coughs> กล่องนี้ฉันเลือกเองนะคะ ดูคิดว่ากล่องนี้จะนิ่ม นะ สีมันเป็นขาวๆนะ เดี๋ยวลองกินให้ทุกคนดู อร่อยค่ะ ลูกลิดวัน ลูกลิดวัน กินข้าวกันเพิ่งเสร็จอะย่างไปเมื่อกี้ ตอนแรกว่าจะถ่ายให้ทุกคนดูอยู่ว่า แต่เอาโอ้ยแต่มันร้อนจริงๆค่ะ ไทยรัฐก็เลยต้องมาย่างเอง แฟนก็ ออกมาไม่ได้ก่อนเนี่ยเพิ่งกี่โมงแล้ว ขอก็ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มนะคะ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่ม ค่อยได้ออกมานั่งข้างนอกเพราะว่า นี่ฝนก็ทำท่าจะตก <laughs> ลูกนี้มันโอเคอยู่ เที่ยวก่อนมันแข็งไป ลูกนี้มันได้รสหวาน อยากจะชิมนะ มันจะปาก เผลอเลย มาแล้ว นายนายนายไม่กินเยอะหรอกเพราะมันแพงเนาะแล้วเขาดื่มด้วยบางที เราไม่รู้ใช่ไหม
Okay. Hello.
ไม่เลย เอาอย่าว่าโอเค very good
No.
<laughs> แต่มันก็ไม่ได้เหม็นมาก ให้ห่อ ห่อถุงละถุงหนึ่งแล้วก็ห่ออีกถุงหนึ่ง แล้วชอบใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ก็มากินทุเรียนให้อยู่ค่ะ โอ้ยนี่ทุเรียนน่าอร่อยค่ะเนี่ยมันมันมันนิ่มหน่อยแล้วถ้าเราชอบอย่างเงี้ย มันจะออกความหวานความ <laughs> กินแล้วมันได้รสชาติแบบ ถ้ามันถ้ามันแข็งมากอะ เวลากินแล้วความหวานมันก็จะไม่ค่อยออกมากบางถ้าเราชอบมีความหวานนิดนึงเวลากินทุเรียนนะ อันนี้ใช่เลย ครั้งก่อนที่ซื้อมามันจะแบบ มันแข็งไปหน่อยสำหรับไทยรัฐนะ แล้วแต่คนชอบอะค่ะ โอ้ นึกว่ากินทุเรียน ไม่ใช่นะคะ อันนี้ปอกมาข้างนอก <laughs> ว้าวชุกู <laughs> เจ้ากิน
Yeah.
แฟนกินแล้วนั่นไทยรัฐกินทุเรียน ลูกไทยรัฐไม่กินนะคะเนี่ย ก็เป็นลาภปากของไทยรัฐคนเดียว ของดีไม่รู้จักกินลูกก็ <laughs> แต่ก่อนเราซื้อมาตั้งหลายกล่อง สามสี่กล่องแต่ก่อนเนาะ ซื้อมามีแต่ไทยรัฐกินนะ ลูกก็บอกกินชิ้นหนึ่งก็บอกไม่เอาฉันไม่ชอบนะ อืม ชิ้นนี้จะกินให้หมดเพราะว่าไทยรัฐไม่ได้กินข้าวเยอะเพราะรู้ว่าจะกินทุเรียนนะคะ ไทยรัฐจะจะแบ่งท้องไว้สำหรับกินทุเรียนด้วยนะเวลาที่เรามีทุเรียนนะไทยรัฐทำแบบนี้นะ แต่ตอนนี้ไทยรัฐน้ำหนักก็ขึ้นเนี่ย แต่ว่าทำแบบนี้คือถ้าเรากินข้าวเสร็จใช่ไหมเราก็ต้องแบ่ง ไม่ต้องกินให้อิ่มมากถ้าเราจะกินทุเรียนถ้ามีทุเรียนแล้วนะคะ ไทยรัฐจะทำแบบนั้น เพื่อเหลือท้องไว้กินทุเรียนประมาณนั้นนะคะ อร่อยค่ะอร่อยจริงๆ เอามาวางไว้ใกล้ๆนะ มันไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ คนเดินออกกำลังกายเยอะเลยค่ะเดินไปเดินมา อร่อยมากเลยทุเรียนชุดนี้ที่เราเลือกซื้อเลือกได้ถูกเพราะเลือกเพราะเลือกที่นิ่ม อืม <laughs> หนำน้ำ <laughs> เม็ดมันนิดเดียวเห็นไหมคะเนี่ย ใกล้ๆทุกคนดูนะ เม็ดมันนิดเดียว เห็นไหมคะ เห็นไหม <laughs> เอาให้ชิมอีกคำหนึ่ง นิด มันจะบาปไม่ใช่อะไร มานั่งกินทุเรียนให้ทุกคนดูเนาะอยากได้มีทุเรียนเยอะๆเนาะกิน อืม อร่อยอร่อยโอ้ย ของนี้อร่อยอ่ะ เหลืออีกสองชิ้นจะไว้กิน พรุ่งนี้หลังอาหาร <laughs> ประหยัด ประหยัดไว้
Blir det kaldere
เนาะ
Ja, det blir dårlig for deg nå.
แฟนบอกว่า เดี๋ยวคืนนี้อากาศจะไม่ค่อยดี อาจจะ ฝนตกอะไรแบบนั้นนะคะ อากาศจะ เปลี่ยนแปลง เพราะว่ามัน มันแดดดีมาหลายวันแล้วค่ะ มันก็เลย ให้มันตกบ้างฝน นอนไม่สบาย แต่พรุ่งนี้หยุดค่อยยังชั่วนะ ใช่ไหมพรุ่งนี้หยุดงาน นอน Thairat ก็นอนดีนะ ถ้าวันหยุด Thairat ตื่น ไม่เก้าโมงก็สิบโมง มารายงานทุกคนนะพูดถึงตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่มีใครถามหรอก อยากพูดให้ฟัง ว่า Thairat ตื่นสายเนาะแต่แฟนตื่นเช้า ตื่นเช้าก็ Thairat บางทีก็ตื่นมาต้มไข่ต้มอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ เขาต้มไข่ทำอาหารเช้านะแบบนั้นนะคะ Thairat ตื่นสายลูกก็ตื่นเช้านะ ช่วงนี้วันก่อนตื่นไปออกกำลังกายด้วยนะ ตื่นตีห้าหรือไงนี่แหละ ลูกชายนะ
Ja,
ฮะ
du burde tatt uh, bilde av blå, fine blomstene dine, da.
เออ แฟนบอกว่าถ่ายดอกไม้ที่ของของเขาให้ทุกคนดูหน่อยป่ะนะโอ้ย ให้ฉันกินหมูก่อนได้ไหมยาสนาฝันดิ <laughs> เขาบอกว่าถ่ายรูปดอกไม้ของฉันของเราให้ให้ทุกคนดูหน่อยเพื่อนว่า มันสวยแล้ว
Du, du har jo så fine blomster her.
Thairat มีดอกไม้เยอะ แฟนคนซื้อเขาบอก Thairat เป็นคนซื้อยายฮะยายเฉียบแล้วฮันฮันเบทาฮันซาทีนี้เขาบอกพูดอย่างนี้พูดกับลูกนะ พูดว่า Thairat บอกว่า Thairat เป็นคนซื้อ แล้วนั่งกินข้าวกันเมื่อกี้แล้วก็พี่มิตรแฟนก็บอกว่าใช่เธอเป็นคนซื้อ แต่ฉันเป็นคนจ่ายตังค์ว่างี้ พูดให้ลูกชายฟังเมื่อกี้เออ <laughs> สนุก
Det er fine bortover alt her.
อืม
Mm.
เดี๋ยวถ่ายให้ ดู
Og her oppe.
อ๋อ
Mm.
เดี๋ยวถ่ายให้ดูขอกินอันนี้หมดก่อนโอ๊ย ขอเอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ It's not funny. <laughs> <laughs> เล็งปันทอคอสอได้แล้วนี่ แห่งมีทุเรียนหน่อยเดียวนึง ว้าดูนี่ อีโพนี่ก็ได้ นะอันนี้เอาไว้กินเดี๋ยวจะถ่ายดอกไม้ทุกคนดูเนาะแฟนบอกว่าถ่ายดอกไม้หมดกินอยู่เดี๋ยวถ่ายดอกไม้ของเราให้ทุกคนดูแต่ไม่ค่อยได้เยอะนะคะเรามีดอกไม้นิดเดียวแต่ว่า แฟนอยากให้ถ่ายให้ดู ดูดอกไม้ ดูดอกไม้กันค่ะแฟนบอกให้ดูดอกไม้ โอเค ใส่พ่อบรมสคะ โอเคเราจะกลับมาดูดอกไม้กันนะคะ แฟนบอกว่าถ่ายดอกไม้โอ้ยเรามีดอกไม้นิดเดียวก็อยากได้ดอกดาวเรือง ร่ำรวยนะคะหรือรุ่งเรือง <laughs> อันนี้ไทยเราซื้อ อันนี้ แฟนซื้อให้เลยค่ะโอ้ยโซดอกไม้พกกระจักกระจักเนี่ยนะ นี่ ซื้อที่เขาปลูกเสร็จแล้วแล้วแบบว่ามีลูกมาแล้ว ถ้าซื้อมาปลูกเองก็คงจะไม่นั่น แล้วก็
Nei,
ฮะ
ta, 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 ta vi ute der òg.
อืมเขาบอกว่าไปถ่ายตรงที่ดอกไม้ของเขาที่เขาปลูกตั้งแต่นี่สงสัยตั้งแต่ทารายังไม่เกิดดิ แต่เวลาหน้าหนาวมันก็จะแบบว่า เขาเรียกอะไร เออ หน้าหนาวมันก็จะแห้งอะไรแบบนี้เพราะหน้าร้อนมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะมันอยู่ได้ มันจะไม่ตายนะคะ <laughs> คนก็มองไทยรัฐ อันนี้ก็เป็นต้น ต้นไอ้นั่น ของอ่ะ ลูกชายปลูกไว้ ผลไม้มั้งอันนี้เขาเรียกใช่ไหมคะ โอเค นะคะ ก็ดูดอกไม้ไปแล้วก็ ดู ไปเนาะ เขาอยากให้ถ่ายดอกไม้เขา แล้วต้นนี้เขาก็ปลูกตั้งแต่ต้นมันเล็กๆตอนนี้มันก็ <coughs> ต้นอะไรไทยรัฐเรียกต้น เหมือนกับเวลาคริสต์มาสเวลาหิมะมาต้นนี้มันจะสวย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ผู้บ่าวก็ได้ มันจะหลายนาทีไปป๋า เราก็จะบ๊ายบายกันเลยเนาะบ๊ายบายละบ๊ายบาย
Mm.
สวัสดีครับบ๊าย บาย
Bye bye.
เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนล่ะ อ๋อ บ๊ายบายนะคะ